นี่ทุกคนดูหน้าสว่างขึ้นแบบนี้เลยอะ มาแจกเทคนิคทำยังไงให้ makeup ไม่ drop ทั้งวัน
ความลับนางฟ้าเลยนะ
คือการใช้สีฟ้าค่ะทุกคน ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอเราได้รู้ทฤษฎีสีแล้วอะคือสีฟ้าเขาจะเป็นคู่ตรงข้ามกับสีส้ม เพราะฉะนั้นสีฟ้าเนี่ยก็เลยไปหักล้างความส้มเหลืองของผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเป็นกลางมากขึ้น ที่แนะนำนะทุกคนนี่ค่ะ Cezanne Color Sealer คือเขาจะให้ feel highlight นะคะ เนื้อจะมีความบางเบาโปร่งแสงแบบนี้
แต่ทาแล้วหน้าเราจะไม่เป็นอวตารสีฟ้าแน่นอน
เราจะทาตรงที่เราอยากให้มัน pop up ขึ้นมานะคะ ใต้ตา จมูก หน้าผากคาง ส่วนตัวจะใช้พัฟชุบน้ำแล้วก็ตบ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 ให้มันเข้าผิว ใต้ตาคล้ำมากนะคะ add on ใต้ตาได้
เมื่อคืนลูกตื่นกลางดึกดิฉันแทบไม่ได้นอนเลยวันนี้เป็นแพนด้าสุด
อ่ะ เรียบร้อย นี่ทุกคนดูหน้าสว่างขึ้นแบบนี้เลยอะ ไม่ใช้ base ฟ้าแล้วกลัวหน้าวอกนะคะ เราใช้แค่เฉพาะจุดแบบนี้ก็ได้
มันดีต่อชีวิตขึ้นเยอะมากๆ
เนี่ยง่ายๆแค่นี้เลยทุกคน พอเราได้สีผิวที่ดูเป็นกลางขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลย ผิวมันดูสว่างไสวเหมือนกับเราเปิดไฟไว้ตลอดเวลา มันจะผ่องดูเปล่งประกายมาจากภายในนะคะ ผิวดูสุขภาพดีขึ้นมากๆ ลดความ drop ความหมองได้ดีมากๆ ลองดูนะ